สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของ noun หรือคำนามนั่นเองค่ะ ปกคลิปของครูนะคะ จะมีรูปตัวอย่างของแบบฝึกหัดอยู่ ถ้านักเรียนได้รับแจกแบบฝึกหัดนี้แล้ว นักเรียนสามารถนำมาทำประกอบกับดูคลิปได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่ได้รับแจก นักเรียนสามารถหยิบสมุดและดินสอขึ้นมาจดตามได้เลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนเข้าใจลักษณะของ noun หรือคำนาม สอง นักเรียนสามารถเขียน noun หรือคำนาม ตามที่กำหนดได้ ถ้านักเรียนมีแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ให้เปิดไปที่ใบความรู้ในหน้าที่หนึ่งและสองได้เลยค่ะ เรามารู้จักกับคำนามกันเลยนะคะ คำนามหรือ noun หมายถึง คน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ เรามาดูตัวอย่างคำนามหรือ noun กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คำนามที่หมายถึงคนกันเลยนะคะ คำแรกอ่านว่า boy B O Y boy เด็กผู้ชาย คำต่อไป girl G I R L girl เด็กผู้หญิง เรามาดูคำนามที่หมายถึงสัตว์กันนะคะ dog D O G dog สุนัข cat C A T cat แมว bird B I R D bird นก ต่อไปเป็นคำนามที่หมายถึงสิ่งของนะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวนักเรียนก็คืออุปกรณ์การเรียนนั่นเองค่ะ มาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ pencil P E N C I L pencil ดินสอ notebook N O T E B L L K notebook สมุด eraser E R A S E R eraser ยางลบ ต่อไปเป็นคำนามที่หมายถึงสถานที่นะคะ house H O U S E house บ้าน school S C H O O L school โรงเรียน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ในเรื่องของคำนามหรือ noun นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็มีภาระงานนะคะ คือใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สองนะคะสำหรับคลิปหน้าหรือในสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ